สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ธันวาถึงวันที่ 22 มกราในเดือนธันวาปี 59 นี้ เรื่องราวของชาวราศีมกร ไพ่ใบแรกที่ได้ที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้มนุษย์ห้อยหัวแฮงแมนนะครับ ไพ่ใบที่2ที่คุณได้ก็คือ อัศวินได้ถ้วยนะครับ แฮงแมนเนี่ยหมายถึงว่าตัวของคุณเนี่ย คุณอาจจะ ไม่สามารถที่จะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นหน้าที่ของคุณหรือว่างานที่คุณทำอยู่ แม้กระทั่งเรื่องราวของความรู้สึกในจิตใจที่คุณไม่สามารถที่จะ ตัดขาดในบางสิ่งบางอย่างได้ คุณคิดแต่ว่า มันเองก็ค่อนข้างที่จะยาก ที่จะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจ ที่จะเลือกอันใดอันหนึ่ง อัศวินได้ถ้วยเนี่ยหมายถึงว่า เป็นเรื่องของความรู้สึกทางด้านของจิตใจที่ ทำให้คุณเนี่ยยาก ที่คุณจะตัดสินใจในบางเรื่อง เพราะว่าเรื่องบางเรื่องที่คุณตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกับอีกด้านหนึ่งของอีกคนหนึ่งก็ได้ ซึ่งคุณก็จะต้อง ใจเย็นๆน่ะ ใจเย็นๆแล้วก็ ค่อยๆคิดเอา นะที่ผ่านมาก็ถือว่าคุณก็รอดมาได้ก็ถือว่าโอเค คราวนี้เนี่ย ตัวตนของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ เหรียญ5คือช่วงนี้คุณเองอาจจะ พบเจอกับความลำบาก ใน ตัวของคุณเองไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องงานที่เยอะ หรือว่าเรื่องของเงินทองที่ อาจจะมีคนมาจ่ายหนี้เราไม่ครบ หรือว่ามีคนชอบให้เราไปช่วยเหลือ ซึ่งเราเองก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่แล้ว เราเองก็ยากที่จะปฏิเสธได้ แต่คุณเองก็สามารถแบ่งรับแบ่งสู้ได้ หรือว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันค่อนข้าง เหนื่อย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบคนอื่นไม่ทำคุณต้องไปนั่งทำให้เขา คราวนี้สิ่งแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่ ไพ่ใบแรกคุณได้เหรียญ4นะครับ ไพ่ใบที่2เนี่ย คุณได้ดาบ2นะครับ เหรียญ4เนี่ยหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะ หรือแม้กระทั่งงานที่คุณทำอยู่เนี่ย ก็อาจจะพบกับอุปสรรคแล้วก็ การที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาเนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลา ในระดับหนึ่งที่ต้องให้เวลากับเรา หรือคนที่คุณคบด้วยหรือคนที่คุณ ร่วมงานกับคุณเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยมันอาจจะทำเรื่องยุ่งๆที่ทำให้คุณเนี่ยต้องปวดหัวกับเขา ซึ่งมันไม่ได้เกิด จากคุณเลย คุณต้องมานั่งคอยเช็ดโอ้โหตามล้างตามเช็ด โอ้ยเหนื่อย ก็คือสิ่งแวดล้อมที่คุณเป็นอยู่ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น คุณได้ไพ่ใบแรกคือถ้วย8ไพ่ใบที่2คุณได้ไพ่ไม้1คือถ้วย8เนี่ยหมายถึงว่าคุณอยากจะได้มิตรภาพดีๆอยากจะได้สังคมที่ดีกว่าเก่าอะไรที่มันเลวๆร้ายๆเนี่ยให้มันผ่านพ้นไป ปล่อยมันไปแล้วไม่ต้องกลับคืนมาเลยไปเหอะ ฉันเบื่อแล้ว คราวนี้เนี่ยฉันเหนื่อย คราวนี้เนี่ย ไม้หนึ่งเนี่ยหมายถึงว่า งานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณอยากจะให้มันประสบความสำเร็จได้ด้วยดีอยากจะให้มัน เป็นงานที่คุณทำแล้วเนี่ย ได้รับโอกาสต่อเนื่องไปเหมือนต่อยอดไปหรือ บุคคลที่จะมาช่วยคุณเนี่ยให้เขาเนี่ยมาช่วยคุณได้แล้วก็เห็นความสำคัญของคุณ แล้วก็สามารถเดิน เคียงข้างคู่กันไปช่วยกันเหลือกันไปคุณอยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นกับคุณอ่ะ คราวนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่ใบแรกคุณได้ กงล้อแห่งโชคนะครับ ไพ่ใบที่2คุณได้เหรียญ8ค่อนข้างดีทั้ง2ใบนะครับ กงล้อแห่งโชคก็คือ คุณเองเนี่ยคุณจะโชคดี คืองานที่คุณทำอยู่เนี่ย คนอื่นอาจจะเห็นความสำคัญของคุณทำคนอื่นทำมันไม่เห็นแต่พอคุณมาทำแล้วคุณสามารถแก้ปัญหาได้ หรือแม้กระทั่ง สิ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ย ได้รับโชคใหญ่ อาจจะเป็นเงินก้อนที่ทำให้คุณมีความสุขหรืออาจจะเป็นผลประโยชน์ที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้ หรือแม้กระทั่งความสุขทางด้านจิตใจ ที่คุณรู้สึกว่าต้องการความสบายใจเนี่ย มันก็จะบังเกิดกับเรา ไฮไลท์ของคุณนะครับ คุณได้ไพ่ เหรียญ5กับไพ่เหรียญ8เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะคือเหมือน เหมือนข้างนอกปุปะข้างในป้าติ้งหนงอะไรอย่างเงี้ยก็คือ อาจจะลำบากยากแสนเข็ญในช่วงแรกเหนื่อยกับอุปสรรค แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็มานั่งแบบสบายใจ เหมือนแบบปอกทุเรียนด้วยความยากลำบากเพราะหนามมันแหลม พอปอกเสร็จแล้วเนี่ยคุณค่อยมาทานเม็ด ทุเรียนอย่างอร่อยอร่อย อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ผลประโยชน์อย่างดีเลยนะครับ ก็สบายใจได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ